เลี้ยงวัว กับธรรมชาติ ลมแรงมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ส่วนตัวนี้ ไม่รู้ว่ามาเลี้ยงวัวหรือว่ามา นอน นี่ก็มากวนกับเจ้าของอีกแล้ว นู่นไปไล่วัวไป เฮ้ย ไปอีกแล้วดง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 ไปแล้วไป ไปไล่วัวนู่น บรรยากาศบรรยากาศลมพัดเย็นๆ อากาศยามเย็น โอ้ตัวนี้กันเนาะ ดูดู ดูมัน อยากให้หยอกอยากให้ เล่นด้วย วัวก็ย่างเอาย่างเอา อ้าวเดินไปไม่ต้องกินหรอกหญ้านะ พากันเดินเลย นู่นไปแล้วไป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  ไปไปโอเลี้ยงไป มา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  โอ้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 เกือบตกคะนา โอ้ย มันเดินเที่ยวหรือว่ามันกินหญ้าเนี่ย ดูสิคะ เดินเอาเดินเอาไม่ยอมหยุดกินหญ้าเลย หยุดหยุดหยุด เอ้ย จะรอกินแต่ฟางตอน เข้าคอกบ่ ยาไม่ยอมกิน ดูดู ดูดูดู เดินเอาเดินเอา จำเอาเลย โอเลี้ยงไปวิ่ง วิ่งต้อนวัวหน่อยเร็วไปไป นู่นเลย ไปไล่ตัวนู่นเลยเร็ว ดูมันไม่ยอมหยุดกินหญ้าเลย จะเดินหาสวรรค์อะไรเนี่ย ฮะ เดินอะไรนักหนา ไม่ยอมหยุดกินหญ้าเลย อืม เนี่ยนำหน้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอืม เดินอย่างเดียว แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามด้วยค่ะ ดูสิคะท่านผู้ชม เดินอ้าวอ้าวโอ้ยลมก็ลม ลมแรงมาก โน่น ตัวโน่นไปแล้วหนู เอ้ย ไปไหนน่ะนะ โอ้ยเนาะเธอ ไม่ยอมหยุดกินยาเลยไปไหนนู้น เขาอยู่กันทางนี้แล้วเองจะเดินไปไหน ไปเลย ลงลงเลย เฮ้ย ลัดไปก่อนยังไม่ถึงเวลาเข้าคอก กินหญ้าก่อน นู่นแล้วก็ไปร้องเรียกเขาอยู่ทางโน้น โอ้ยนี่นี่ บ้า บอ มานี่เลย นู่น อยู่ที่กระท่อมแล้วค่ะ ไปโน่นแล้ว แน่ แต่จะไปไหน หยุด บอกให้หยุดหยุดหยุด จะไปไหน ดูดู ดูดู ยังไม่ถึงเวลาไป กินหญ้าก่อน เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ยังดื้ออีก โอ้ยอีห่านี่ กินอยู่นี่แหละ แต่มันจะหิวน้ำ ไปแล้วนะ หิวน้ำมั้ง เดินจนรอบ อ้อมนา เอามามา กินน้ำก่อนแล้วค่อยลงมาอีกก็ได้มา อ่าว้าวุ่นเลยทีนี้ ว้าวุ่นเลย ว้าวุ่นเลย หญ้าตามนาท้องนาไม่ยอมกิน ไปกินฟาง ว้าวุ่นจริงๆ โอ้ย ดู มากันเพียบ มากันหมดทั้งฝูงเลย โอ้ย อะไรแบบนี้เนี่ย แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ